สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กาบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ของอาจารย์เศรษฐเศรษฐวุฒิเนาะค่ะหกเจ็ดห้าเก้าว่าซั่นห้าเจ็ดหกเจ็ดห้าเก้าและหกเก้าผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอได้เลยเด้อพี่น้องเย็บอ่า หลายสำนักหลายอาจารย์อาจจะบ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ลงเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นเพิ่นบ่ได้ลงให้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์แม่นบนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้ห้าสี่ศูนย์ หกสี่ศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง และหกหนึ่ง มักกับพิจารณานำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของเซียน อ่าเซียนพยัคฆ์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นหก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกเจ็ด และหกเก้ามักหกหยังกับพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะ จวดจาดฟาดบึมได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาลาวพัฒนาว่าสั่นชุดตัดของแอดไนเนาะค่ะเนาะ แอดไนแล้วบอกว่ามื้อนี้เด่นรูดหนึ่งว่าสั่นหกหนึ่ง หกสอง แปดหนึ่ง แปดสาม กันเก้าหนึ่งสามโตแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปบักอย่างเร็วเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางของแอดไนเนาะยายไพ่พาไปบักอย่างเร็วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้แอดน้ำค้างเนาะ แอดน้ำค้างพี่น้องเสียงรถกันหลายๆเนาะสองตัวสามตัวพี่น้องอันสี่ตัวพี่น้องอันกับสามตัว อันนี้เด้อพี่น้อง อ่าแคปหน้าจอเอาเลยเนาะจ้ะสองตัวห้าสามห้าสองห้าสามหนึ่งสามสองสามเก้าสามและเก้าห้าเนาะค่ะเก้าห้าตามเลขไทยบ่พี่น้องแต่เลขลาวก็ต้องตามเลขไทยเลขไทยตามเลขลาวบัดนี้เลขลาวสิตามเลขไทยบ่บาดพี่น้องเนาะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะกันมากะจวดจ้าดนำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดสมัยเนาะ เพิ่นบอกว่าชนสองกับสามมาสั่นสองสามสามสามสองสามสามมาสั่น เอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้แอดไนชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้ะ มีชุดเต็มและชุดตัดเด้อพี่น้อง เอาแคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเนาะอ่าสามตัวแตกเด้อว่าซั่นพี่น้องจ้าตำลาวมื้อนี้เด่นหาศูนย์เก้าห้าหนึ่งเก้าห้าว่าซั่นอ่าศูนย์ห้าหนึ่งห้าและเก้าห้าเฮ้ยพี่น้อง อ่า เก้าห้ามาแฮงมากเลยเนาะ เอามากระจวดจ้าดนำเพิ่นได้กันนะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะ อ่าตำลาวมื้อนี้เสือสั่งฟ้าเน้นสี่เจ็ด สามห้า สามเจ็ด เจ็ดสามห้า สี่สามห้านะคะสำหรับแนวทางเพิ่นเนาะพิจารณาเป็นแนวทางของเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็ค่อยจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางเลยเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของละออนเหนือเนาะละออนเหนือพี่น้อง อ่าฟังยายไพเว้าเนาะ เบิ่งอ่า ยายไพเว้าละออนเหนือจบยายไพสิบอกแนวทางของแอดบักหลา บักหลาลูกกกให้เนาะอ่ะละออนเหนือลางห้าหก หกหก ห้าสี่ หกสี่นะคะ บนห้าสอง ห้าเก้า ศูนย์สอง ศูนย์เก้าเนาะจ้ะสามตัวหกห้าสอง หกห้าเก้า หกศูนย์สอง หกศูนย์เก้าเอามาเบิ่งตำลาวแอดบักหลา ตัวแรกเนาะตำลาวเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดฟาดเจ็ดสองตัวเดียวแขนๆมาสั่นพี่น้องสำหรับตำลาวแอดบักหลาเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคนใบหวยเนาะรูดสอง สองแปด สองหนึ่ง สามหนึ่ง สองแปดสำหรับอ่าคนใบหวยนะคะต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางไปเออเดี๋ยวได้นึกว่ามันยายไพ่แนวทางของยายไพ่พี่น้องจ๋า งวดที่แล้วยายไพ่เน้นสอง เจาะบ่เข้าออกเจ็ดสองตัวเก่าเนาะงวดนี้เด่นสองคือเก่าพี่น้องเด่นสองกับสี่ผู้ใดมักโหลดโหลดอ่า สองตัวอยู่ที่สองสี่สองแปดสองหนึ่ง แล้วพี่น้องจ๋าชุดวินอยู่ที่สองสี่สามหนึ่งเจ็ดลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะพี่เอาไปวินได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้เนาะอันนี้คือแนวทางของยายไพ่เนาะยายไพ่มาเข่าตัดตัวโหลดเนาะพี่น้องผู้ใดมักคือว่ามักสองกับสี่ผู้ใดมีตัวดีก็เอาไปจับใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่าแอดบักคำหน่อยเนาะเด่นหกว่าสั่นตามลาวมื้อนี้หกหนึ่ง หกสี่และหกห้าชุดวินอยู่ที่หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หกห้านะคะ สำหรับแนวทางของแอดบักคำหน่อยเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดเคอีเนาะเด่นบนล่างลาวว่าสั่นหนึ่งกับสามมาโตเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางร้อยบนหรือว่าหน่วยล่างเพิ่นบอกว่าเน้นหกหนึ่งเจ็ดห้าล่องพื้น เก้ากับศูนย์นะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองพลานเนาะเด่นหกบนล่างหก หกเก้า หกเจ็ด หกห้า หกสี่ หกสองและหกศูนย์มักตัวใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพลินใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหน่วยบนล่างหลักหน่วยบนล่างงวดที่แล้วมาสองงวดนี้เพิ่นบอกว่าอ่าแปดกับศูนย์นะคะพี่น้องคะแปดกับศูนย์นะจ้ะ คนไทยหัวใจสิงเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดประกอบเนาะเพิ่นบอกว่าหก หก หนึ่ง หก สี่ หก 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 เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด และ เจ็ด หก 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 เก้า หก หก กับ หก เก้าตัวเน้นเนาะ ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเนาะ พิจารณานำอ่ามาคำเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้หนุ่มสุพรรณเนาะหนุ่มสุพรรณบอกว่าเด่นสองกับสามอุ้ยเด่นคือกันกับยายไพเลยสองแปด สองเก้า สองศูนย์ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดบอลมหาเฮงเนาะ แอดบอลมหาเฮงบอกว่า เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดเจ็ดเก้าเก้า เจ็ดเก้า เก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้าว่าซั่นพี่น้อง เอาพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางหน่วยรางของแอดสมเนาะ ห้าหนึ่งศูนย์เนาะจ้ะสองตัวแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ มักตัวใดก็ค่อยจวดจาดฟาดเบิ่มเนาะพี่น้องเนาะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทาง เลขดับยายไพ่เอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะดับเก้าล่างเอาอยู่เนาะค่ะเก้าขึ้นข้างบนยายไพ่จะบอกว่าถ้าเลขดับยายไพ่เอาอยู่ถ้าขึ้นข้างบนเก้าจะอยู่หลักสิบทันทีนะพี่น้องนะเมียนอีหลีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าตำล่าวอ่าของแอด เจ พี เนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นเข้าแบบนี้เนาะคู่โตดเพิ่นเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นเด่นห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้า ห้าหก หกศูนย์ หกหนึ่งและ เอ่อหกหกนะคะเอามักตัวใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะอาอาจารย์เสน่ห์เนาะแปดสี่สอง หนึ่งสามห้าหกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดเตเนาะงวดที่แล้วสามเจ็ดสามแปดว่าซั่น เอ่องวดนี้เพิ่นบอกว่าหก หกศูนย์กับหกหนึ่งว่าซั่นมักหกหยังกระจวดจาดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าหนึ่งสี่งวดที่แล้วเพิ่นได้เด่นสี่มาสี่สามงวดนี้หนึ่งกับสี่มาโตเนาะจ้ะเนาะว่าไปตามสูตรมาก็ค่อยว่ากันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นงวดที่แล้วเด่นเจ็ดสองมาเจ็ดสองงวดนี้เจ็ดเก้าพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดทันนี่เนาะพี่น้องงวดที่แล้ว เข้าสี่สามนะจ๊ะงวดนี้เพิ่นเน้นเก้าศูนย์กับสี่ศูนย์เนาะเก้าสาม เก้าหก สี่สามและสี่หกเป็นตัวรองนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้ข้อค้นคนสูตรเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะหลุดหากับหกเนาะมีห้าศูนย์ ห้าหกอ่าห้าศูนย์ หกศูนย์ หกแปด ห้าเก้า หกเก้า ห้าแปดเนาะจ้ะห้าสาม หกสาม ห้าห้าและหกหกมากระจวดเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้แนวทางของลุงนิ่นเนาะลุงนิ่นบอกว่าเด่นอ่า หกกับแปดเนาะสี่ศูนย์หก หกสามหนึ่ง หกแปดสี่ หกอ่าศูนย์หกสามหนึ่งสี่หกแปดสี่เจ็ดหนึ่งและเจ็ดสี่เบิ้ลหกหกสำหรับแนวทางของลุงนินเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะเด่นเก้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ดและเก้าแปดว่าสัตว์ แปดเก้าหกนะพี่น้องเนาะพิจารณาน้ำเพิ่นใดเนาะค่ะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นใดเนาะสุดไผเนาะพี่น้องสุดแล้วเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางว่าจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า